สำบายดีพี่น้อง มาเก็บเห็ดตะปูที่แรกก็มันมันที่แรกก็แซ่บแซ่บคล้ายคือจั่งเต้าหู้นี่ล่ะ บัดนี้มันหลายเกินประมาณเกินกินไปกินมาก็เลยเกิดความเบื่อขึ้นมาแล้วพี่น้องบัดนี้ก็เลยบ่มันไปเก็บเลย <laughs> ที่แรกมันมันเห็นเอามาเอามาแกงกินคือจั่งแซ่บแท้หายของก็เต้าหู้ว่ะ บัดมากินไปกินมาเอาของเขานี่ล่ะเขาว่าไอ้ อันหยังเกาะเขาว่า บ่อดบ่อยากคันคันมันมีคันมันอึดคันมันหยังก็อยากเบิดคันมันหลายเกินประมาณแล้วก็เบื่อคือว่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าลางคนก็มักเดะเห็ดตะปูลางคนก็บ่มัก ข้อยเห็นมันหลายข้อยละมันว่าซั้นบัดเก็บมาทีแรกหั้นบ่กี่ดอกก็แซ่บอยู่แล้วก็ประมาณนี้ก็แซ่บอยู่บัดนี้เฮ็ดหลันหลายเกินประมาณบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็เลย เลยกลายเป็นบ่อยากกินเลยบัดนี้ <laughs> เอ้ยมันก็เป็นตาสะออนอยู่แต่ว่ามันก็บ่แซ่บคือเห็ดปวกเดะเห็ด เห็ดโคนมันจะแซ่บกว่าแม่นบ่เห็ดอันนี้ แต่บ้านเราสมัยเราเป็นเด็กน้อยเอามาหมกอะนะเอามาหมกใส่ใบตองใส่ไอ้หมกใส่ใบตองใส่โหระพามันก็แซ่บอะนะใส่เกลือจักหน่อยอะนะ บัดนี้มันหลายหลายจักสิไปเฮ็ดอิหยังก็เลยเกิดความเบื่อขึ้นมาแล้วบาดนี้มันใหญ่ ถ้าเขาเกิดเกิดปีละเทื่อซั้นนะเห็ดก็เลย บางคนก็บ่กล้ากินบางคนก็ว่ากล้ากินอะนะเห็ดตะปู ถ้ากินได้กินหลายมันก็เมาคือว่าล่ะเนาะมันเป็นเชื้อราหรือเป็นหยังเห็ดน่ะมันเกิดจากเชื้อราแม่นบ่ พี่น้อง ข้อยเห็นมันหลายข้อยละสะออนข้อยเก็บมาบักหลายหนึ่งบัดที่มื้อแรกที่แรกหั้นเก็บมาน้อยน้อยก็แซ่บแซ่บเดะ เออก็เลยไปเก็บอีกบัดเห็นมันหลายให้เก็บมาเห็นหลายหลายเบื่อซ้ำพี่น้องบ่อยากซ้ำ <laughs> เอามาฝากพี่น้องเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเพื่อเห็นมันเห็นความเห็นความดกของเลาแล้วสะออนซั้นดอกหวาก็เลยเอามาแบ่งปันกินได้พี่น้องแต่ว่าอย่ากินหลายกินหลายมันสิบ่แซ่บคันกินน้อยน้อยมันสิแซ่บพี่น้องจ๋า เห็ดตะปูบ้านเราแต่ว่าข้อยบ่กินแล้วมันคือจั่งเต้าหู้นี่แหม แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยข้อยก็กินอยู่ข้อยว่ามันบ่แซ่บแต่ว่าหั้นบ่หลายหั้นนะเอามาหมกหั้นนะเอออันนี้มันหลายเกินนะมันก็เลยบ่แซ่บพี่น้อง แต่ว่าข้อยเห็นอยู่ประเทศฝรั่งเขาใหญ่กว่านี้เดะส่ำหัวคนนี่แหมพี่น้องอืมอันนี้ก็ยังว่าบ่ใหญ่ปานใดอยู่นะ
ลูกกำลังขึ้นมืออื่นมาเอาอีก
อือ แต่ว่าลูกน้อยน้อยมันสิแซ่บอยู่ลูกใหญ่มันมันจะหยาบจักหน่อยพี่น้องมันใหญ่ เห็ดตะปูเห็ดเห็ดตะปูเห็ดเต้าหู้ ดูเพื่อเห็ดเก็บเพื่อความสนุกเก็บเพื่อความสนานเพื่อความสวยงามแต่ว่าจะมากินโดนโดนว่าซั้นกินครั้งสองครั้งก็เบื่อแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิไปหาเห็ดโคนเห็ดโคนทันได้ขึ้นอยู่ ถ้าเห็ดโคนปีกายนี่ก็ปีที่แล้วก็ก็บ่ถึงกับหลายแต่ว่าก็กินดู๋ก็เบื่อคือกันพี่น้อง ถ้าเราโดนโดนกินเทื่อหนึ่งมันจะแซ่บขนมคือจั่งตอนนั้นข้อยมักไอศกรีมข้อยกินคักคักกินไปกินมาบ่ กินจนเบื่อบ่อยากกินอีกเลยไอศกรีมมันเป็นจั่งซั้นถ้าเรากินหยังกินจนเบื่อนี่มันจะบ่มันเห็นแล้วมันจะบ่อยากกินไปเลยมันจะเป็นถ้าเรากินแล้วพอหอมปากหอมคอนี่มันจะคิดอยากอยู่บ่เซา แต่ว่าบักทุเรียนนี่ข้อยทันได้กินเป็นเบื่อจักเทื่ออยู่กินยามใดก็บ่พอกิน <laughs> ของดีมีน้อย <laughs> บักทุเรียนนี่กินบ่เบื่อดอกข้อย ฮึ ฮึมันทันได้กินขี้ฮอดขีดนั้นซื่อซื่อ แต่ถ้าเรามักกินอิหยังเรากินคักคักนี่เราจะเกิดการเบื่อขึ้นมา เบื่อบัดนี้เที่ยรุ่นจะบ่อยากเดะบาดนี้ มันเป็นจั่งซั้นเดะพี่น้อง เขาเจ้าเป็นคือข้อยบ่พี่น้อง ยามเก่าผู้เฒ่าเก็บเห็ดตะปูค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ มาชมนำกันเด้อค่ะ ชมความหลาก ความหลากหลาย ความงาม ความใหญ่ของเราซื่อซื่อดอก ที่แรกข้อยกินข้อยก็ว่ามันแซ่บแหล้ว กินไปกินมาข้อยก็เกิดอาการบ่ บ่อยากกินปานใดแล้วบาดนี้ ก็เลยบ่ไปเก็บอีกแล้ว จะไปเก็บหาเห็ดอื่นบัดนี้ ถ้าเห็ดขอนมันจะหอมกว่ากันเนาะ ที่แรกกินมันแซ่บเดะ มันเป็นหยาบหยาบคือเห็ดเต้า คือจั่งเต้าหู้นี่แหม กินหลายหลายมันก็เบื่อตั่วเนาะ แต่ว่าทุเรียนมันน่ะเคยเบื่อทุเรียนจักเที่ยอยู่นี่ ซื้อมาหลายปานใดก็บ่ มันบ่พอกินดอกทุเรียน แต่ว่ากินหลายก็ร้อนในคือว่าล่ะทุเรียนก็ดาย แต่ว่าทันได้ คือแต่กี้กินไอศกรีมก็กินจนฮาก บัดนี้บ่อยากเลยบัดนี้ อันนี้กิน ข้อยกินคักคักนี่มันมาหลายหลายเห็ดตะปูเอาไปมาข้อยเป็นเบื่อเลยบัดนี้เห็นข้อยแล้วบ่อยากเก็บอยู่บัดนี้
แก่เกินไปไหมถ้าเมื่อวานนี้มาพอดีเลยวันนี้มันอาจฝนตกมามันน่ะบ่คือกันพี่น้องเอาไปเพราะว่ายังก็เอาไปยังก็เอาไปอัน
<laughs> แต่กี้ข้อยอยากเก็บอะนะ <laughs>
เอาไปอันเอาน้ำเกลือล้างออกมันจะได้บ่พี่น้องจ้ะ
เก็บมาคันเราบ่กินก็จักสิเก็บมาเฮ็ดหยังอะว่าล่ะคันเราเก็บ
ลองดูลองดูลองดู
เห็ดขาวนี่ก็พอประมาณนี้เห็ดขาวนี่ให้มันอ่อนอ่อนเอามาแกง เอามาลาบ
<laughs> เห็น
เห็ดไอ้
เห็นไวๆก็เลยหักรถมามาลองเบิ่งซั่นดอกว่าซั่นล่ะเออ
เห็ดโคนนี่ก็ ขาเลาก็หยาบเดะพี่น้อง คัน คันแข้วบ่ดีต้องตัดให้มันสั้นสั้น บ่ซั้นกินแล้วมันจะพันคอ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้
อืม ช่วงนี้คงใส่จะมีแต่เห็ดตะปูตัวนั้นโอ้
เป็นตาสะออนน่ะนะ มัน มันหลายหลายก็เลยสะออนซั้นดอกว่าพี่น้อง
เอาจักนาทีแล้วล่ะบาดนี้
ดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเด้อจ้า
สี่สิบ